ครับออกครับออก
ที่จับงูวันนั้นนะคะ ก็คือ วันนั้นน่ะกำลังถ่ายพวกคลิปหนังสั้นกับเด็กๆเขาอยู่ ทีนี้ก็มีเสียงร้องแหละ เด็กเด็กกลุ่มที่อยู่หน้าเสาธงเขาก็ร้องกรี๊ดกร๊าดกันก็เลยมองไปบางส่วนเขาก็วิ่งออกมา
ฮะ
ก็มองเห็นเด็กประถมผู้ชายบางคนเนี่ยเขาโยนนั่นโยนนี่ใส่ อยู่ตรงพื้นก็เลยคิดอยู่ในใจว่าอ๋อน่าจะงูแน่นอนล่ะ ก็เลยวิ่ง
ฮะ
วิ่งแล้วทีนี้ก็ร้องบอกเด็กก่อนว่าอย่าทำอย่าทำอะไรอย่างเงี้ยพอไปถึงเราก็เห็น ว่างูเนี่ยเป็นชนิดไหนคือเรามองปุ๊บเราก็อ้อเป็นงูสิง ซึ่งงูสิงมันไม่มีพิษ
ฮะ ฮะ
ค่ะก็เลยมันไม่มีบ่วงจับด้วยแหละปกติจะใช้บ่วงในการจับ
ครับ
ก็พิจารณาแล้วว่าอ่ะมือเปล่าจับก็ได้ก็เลยรีบจับออกจากตรงนั้นก่อนเพราะว่านักเรียนเราก็กลัวก็กลัวเป็นอันตรายต่อเด็กๆด้วยแล้วก็ตัวงูด้วย
ครับ
ก็เลยดึงหางเลย
อือฮึ
แล้วก็หิ้วไปปล่อยหลังโรงเรียน
เจอบ่อยไหมครับคุณครูครับ
ก็ประมาณ ถ้าในโรงเรียนก็รู้สึกว่าจะจับประมาณ4 ครั้งแล้วมั้งค่ะมีเขียวพระอินทร์ครั้งหนึ่งมีสิง หางลายตัวหนึ่งสิงตาโตตัวหนึ่ง แล้วก็ลูกงูตัวเล็กอีกตัวหนึ่งเราไปเจอเป็นประมาณที่ไม่มีพิษอยู่แถวนี้ค่ะ
อ๋อ
อยู่บริเวณโรงเรียนดีหน่อยที่มันไม่มีพิษนะคะ
แล้วคุณครูไปสอนไปหัดจับงูมาได้ยังไงอะ
ด้วยประสบการณ์ที่บ้าน มันจะอยู่กลางทุ่งนา